สนับสนุนโดย ใหม่รองเท้ากีโต้คีย์บอร์ดเวอร์ชั่น สองจุดหนึ่ง สีจี๊ดโดนใจกว่าเดิม
เรายังคงอยู่กับทีมนักแสดงจากละครซิทคอมสุดยอดนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าซีดมาก ๆ เลย
ค่ะ บททดสอบที่เหลือนะคะ จะซีดจะซ่าจะสุดยอดแค่ไหนฟันว่าไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
จากบททดสอบของเราในครั้งนี้เห็นได้ชัดเลยว่านักแสดงของเราเนี่ยแต่ละคนมีความสุขมีความสุข <laughs> แต่ว่าภารกิจในตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับไปดูกันต่อเลยดีกว่าแม่เกมนี้สงสัยจะให้ไปเป็นเด็กวัดนะครับเนี่ยโอ้โห งานเข้าพี่ใหม่ตัวยืนซะแล้วครับแล้วจะยืนไหวไหมครับเนี่ย ข้าวก้นบาตร นำของที่อยู่ในบาตรมาปั่นให้เข้ากันแล้วกินให้หมดโอ้ย น้ำ กล้วย ข้าวขนมชั้นแล้วก็แกงเขียวหวาน ดูสีหน้านายใหม่ของเราสิครับสงสัยคงจะอยากกินอยากกิน เกมนี้เล่นเอาทีมของนายใหม่ขำกันไม่ออกเลยทีเดียวโดนหนักจริงๆครับเกมนี้ อีกทีมก็หัวเราะเยาะเพื่อนเลยโดนทำโทษกันไปตามระเบียบก็เงี้ยแหละนิสัยไม่ดีก็ต้องโดนทำโทษ
ค่ะเห็นพระเอกเรานั่งนิ่งมานานแล้วก็มีเรื่องอะไรอยากจะพูดถึงเขาบ้างไหมพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเข้าฉากกับพี่แดนบ่อยมีอะไรจะเมาส์ไหมหมายถึงเรื่องในฉากอะไรยัง่ไง
เอ อจริงๆก็ มีโอกาสได้ไปทำเพลงประกอบบ้านแดนมากกว่า
ค่ะ
บ้านแดนเขาจะมีสองหลังอีกแล้วเขาเป็นเรือนไทยอ่ะหลังก็เป็นออฟฟิศเราก็ลองถามเล่นๆดูว่าเฮ้ยเรือนไทยอ่ะมีอะไรหรือเปล่าแดนเขาบอกมีสิตีสามเดี๋ยวก็เจอ
เออ
แค่นั้นแหละเราก็รีบกลับบ้าน
บ้านเราอยู่ในซอยต้องเดินออกไปมันก็มีอู่รถมีหมาเยอะ บอกว่าก๊อฟไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเราแป๊บนึงอยู่แถวเนี้ยตรงเรือนไทยก่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราขับรถไปส่งไม่เป็นไรเราเดินไปได้
อ่า
จะแหวกหมาไปอะฮะ
ผมเคยเจอกับคุณก๊อฟมาตอนนั้นที่เรามา featuring ด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
เพลงประจำตัว
อ่ะโชว์นิดนึงเพลงประจำตัวที่พี่ก๊อฟแต่งให้พี่ตั๊ก
เดินเข้ามาตอนเช้าบอก Good afternoon สไตล์ตูนบริบักผมคือตั๊กบริบูรณ์ไม่มีตูนบอดี้สแลมไม่ใช่แตมบอดี้สลูนแต่ผมคือตูนบริบักผมคือตั๊กบริบูรณ์อาจจะไม่มีอิทธิพลเท่าวิชาเตาปูแต่เจอผมคุณจะชะงักและคุณจะหลงรักตั๊กบริบูรณ์เหนื่อยครับอาจารย์
แต่ละคนนี่ชื่นชอบในดนตรีมีการเล่นอย่างวงดีมเฮาส์นี่แต่ละคนก็แบ่งกันไปเลยว่าเล่นอะไรไปนะครับส่วนนางเอกของเราก็ยังมีด้วย
อยากบอกว่าส้มเนี่ยเล่นเปียโนมีทักษะเรื่องเปียโนมาก่อนหรือเปล่า
เคยเรียนตอนเด็กๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เล่นงองแงงงองแงงไปจนแบบโตมาสักพักหนึ่งไม่ไม่ได้เล่นเลยอะไรเงี้ยจนมาถึงเรื่องนี้ถึงได้แบบต้องรื้อฟื้นมาใหม่
อย่างพี่แดนนี้ก็ต้องตีระนาด
ตีระนาดเอกของโรงเรียนอยู่แล้วครับถือเป็นเรื่องที่ดีได้มารื้อฟื้นพี่ตุ้ยก็ซื้อระนาดไว้ให้ที่ให้ที่บ้าน
ค่ะ
มีระนาดเอากลับไปที่บ้านแล้วพังเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับคือแม่บอกว่าระนาดเป็นของสูงแต่ก็วางโซฟาเช้าตื่นมาต้องใช้ระนาดโอ้โหแบบมันล้มอะฮะร้านระนาดมันล้มมาลูกอะไร
นี่แหละหลังจากนั้นตีสามก็มา
เละราดหมดเลย ออกมา
หลุดออกมา
ออกมาช่วงนั้น
เออหลังจากนั้นเลย
ออกมาช่วงนั้นเลยอย่างจุนกับพี่จิ๋มเนี่ยนะฮะคือเล่นกีตาร์ตีกลองเป็นอยู่แล้วนะสองคนนี้ฮะ
ครับ
เล่นอะไรเป็นนะ
ไม่เป็นครับ
อย่างเฟอร์นี่คือไปเรียนตีกลองเลย
เรียนตีกลองเลยพี่เคนวงซิลสอนเลย
นี่อย่างพี่ดอสนี่ก็ไปเรียนเบสเลยนี่ใครครับ
ไปเรียน กับ พี่ป๊อกวงซิลครับ
โอ้โห
แล้วพี่ตั๊กไปเรียนร้องเพลงมาหรือเปล่าในเรื่องต้องเป็นนักร้องเรียนจากไหน
เรียน เรียนครับ
ใคร
ผมไปเรียนกับคุณครูอ้วน
ครูอ้วนมณีนุช
วันไหนฮะ
อ้วนหลักสิบ
เขาเป็นนักแสดง
เรียนเรียนผิดคน
ได้ได้
มีหน้ามันถึงร้องอย่างนี้
เอาล่ะครับมาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วจับตาดูกันให้ดีๆครับเกมนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในแดนเหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง รอทุกคนเขย่าขวดเสี่ยงดวงให้เสร็จ แล้วเปิดหน้าต่อไป แม่ไม่รู้ว่าผู้คุมกฎเปิดเจออะไรเข้า ถึงได้ทำเอาทุกคนลุ้นตัวโกงตัวเกรงไปตามๆกัน นั่นไงผู้คุมกฎโดนซะเองละครับ รักแร้ดูแลไม่ได้ โดนแวกขนรักแร้โอ้โห งานนี้ผมว่าคงจะเจ็บสยิวกิ้วน่าดูเลย อ้าวผิดคาดครับคุณผู้ชมครับผู้คุมกฎของเราไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยเลยนะครับสงสัยพี่แก นั่งจะนาผิดมนุษย์ไปนิดนึง
เอาละครับเสร็จสิ้นภารกิจของเรานะฮะเอาปรบมือให้ตัวเองด้วยครับผม โอ้โห กว่าจะพูดได้
ใจตรงไหนครับเนี่ย
ภูมิใจภูมิใจ
ถามความรู้สึกกันเลยดีกว่าแต่ละคนเขาโดนหมดเลยถามคนหนึ่งที่ที่ไม่โดนก็คือแดน
ถ้าผมโดนก็แย่ครับแต่ละอันโหดมากเลยไอ้ลูกโป่งนี่ผมผม
คนละแบบ
กลัวกลัวเสียงนี้มากมันไม่รู้มันจะดีดเจ็บอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
อ่ะโอเคตอนนี้ผมว่าเรามาดูดีกว่าสำหรับสองสาวที่ถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆฮะโดนหนุ่มหล่อนะฮะแต่งให้นะครับ
นี่เขาดูเป็นฝรั่งไงเขาหัวทองเราเนี่ยไทยๆเนี่ยมีพวงมาลัยแบบเป็นลิเกอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากรู้ความรู้สึกอีกอย่างฮะเมื่อกี้ที่พี่ตั๊กโดนแบบว่าสปาหน้าที่เป็นเค้กฮะ
ครับ
แล้วก็พ่นใส่พี่ก๊อฟ
ต้มยำต้มยำ
ไอ้ เค้กไม่เท่าไหร่ครับ
ครับผม
แต่น้ำต้มยำนี่มาเป็นเครื่องต้มยำผมรู้สึกได้เลยว่านี่แหละต้มยำ
เอาส้มเหรอครับส้มเหรอครับรู้สึกไงบ้างครับ
ชิลดีค่ะ
ชิล
มันชิลมันชิลตรงไหนว่ามันชิลตรงที่แบบเราไม่ต้องมาลุ้นว่าเราจะโดนตรงนี้หรือเปล่าคือตอนแรกก็คือหนักใจว่าแบบเฮ้ยเราต้องเราต้องโดนเราต้องโดนเขียนหน้าแบบเฮ้ยทำยังไงดีไม่อยากเลยแต่พอมาเห็นภารกิจแต่ละอย่างก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยแล้วดีแล้ว
เอาใหม่ใหม่โดนหนักสุดอะใหม่ลองเล่าหน่อยดิว่าเป็นยังไงบ้าง
จริงๆคือมันแบบว่ามันก็
โอ้ยอีกอะไรของหลอด
คือมันก็ happy เวลาแบบว่าได้รับประทานอะไรแบบผสมกัน
ก็
แบบว่าเหมือนแบบรับประทานอ้วกอะไรอย่างนี้
เอาคิวครับเป็นไงบ้างวาซาบิฮะแปรงฟัน
นี่ครับมันโอ้ยแบบมันขึ้นแต่ว่าผมว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยหนักกว่านี้อีก
อันนี้แค่แปรงฟัน
แค่แปรงฟัน
เดี๋ยวเราให้พระเอกของเราฝากละคร
ฝากว่าเนี่ยดูนี่คือมวลของความสนุกสนานที่แต่นักแสดงแต่ละคนได้มีร่วมกันสนุกยังไงความสัมพันธ์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าดูในละครแล้วคุณจะรู้ว่านั่นแหละมวลแบบนี้จะไปอยู่ในละครสุดยอดในเวลาบ่ายสามโมงวัน
เสาร์ ทาง Modern Nine ที วี
อย่าลืมติดตามด้วยวันนี้ขอบคุณนะครับ นักแสดงจากซิทคอมสุดยอดครับผม ขอบคุณครับ
ที่พื้นในตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝัน สุดยอดคือใครให้โลกได้รู้ว่าอยู่นี่ไงแค่ทิ้งความกลัวไม่มัวพะวงให้ต้องหวั่นไหวความฝันที่ว่าไกลคงไม่ลบเลือน
สำหรับภารกิจ SEED SAAD ในวันนี้ต้องขอขอบคุณ กาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ามาสด้าสองโยเกิร์ตดัชชี่ และรองเท้ากีโต้
แน่นอนเลยค่ะ กลับมาพบกับรายการดีๆ ที่คอยสาดความซี้ดสาดความซ่าหน้าจอทีวี ทุกๆวันเสาร์ห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะคะ
วันนี้
เราสองคนลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ภารกิจ SEED SAAD วันเสาร์ที่ สอง เมษายนนี้มาสาดความซี้ดสาดความร็อกให้ช็อกหงายหลังไปกับสามหนุ่มหัวมันวงโปเตโต้ที่พากันมาซี้ดไปกับเครื่องเล่นสุดโหด ฮามันขนาดไหนติดตามกันให้ได้นะครับ
สุดยอดอ่ะ